สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ จากร้านสาธิตวิทยุ อ่าวันนี้เรามาต่อกัน อี พี ที่สามนะครับผม อี พี สุดท้ายต่อจาก อี พี หนึ่งและ อี พี สองนะครับ ที่ได้นำเสนอเกี่ยวกับสินค้าที่เข้ามา อ่า วันนี้ อี พี สามนะครับ ตัวที่จะเอามานำเสนอก็คือ นี่เลยครับผม สินค้าจาก KLARK TEKNIK นะครับผม Mic Booster ซี ที หนึ่ง นะครับผม อ่า เล็กๆกระทัดรัด Mic Booster ซี ที หนึ่ง นะครับผม อ่า ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง รูปทรงดีไซน์สวยงามนะครับ ใช้ทำอะไรครับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ให้ดูรูปทรงก่อน เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ย หน้าที่ของมันคืออะไรนะครับ อ่า ดูรูปทรงดีไซน์ก่อน ของ KLARK TEKNIK นะครับผม อ่า ยี่ห้อดี ใช้งานดีด้วยครับ อ่า วันนี้นะครับผม ตัวที่ผมเอามาทดลองกับ อ่า ไมค์ booster ตัวนี้ก็คือ ไมค์ Shure นะครับผม อ่า เป็น Shure เค เอส เอ็ม แปด นะครับ อ่า เอามา test ให้ได้ดูกัน จะมาลองกับมิกเซอร์ พี วี นะครับผม เพราะว่าไอตัวเนี้ย ไมค์ booster ซี ที หนึ่ง เนี่ย ต้องใช้คู่กับมิกเซอร์ที่มี phantom นะครับผม อ่า ส่วน เค เอส เอ็ม แปด ก็เป็นไมค์ dynamic ธรรมดา ตอนนี้ผมก็พูดต่อ mix ธรรมดาอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ลูกค้าได้ดู อ่า นี่นะครับ หลังตู้กับมิกเซอร์สิ่งที่ปรับไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังตู้เราเร่งไว้ที่เที่ยงนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะเบาตัวนี้ให้หมด มิกเซอร์เราจะตั้งไว้ตายตัวเราจะไม่ปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวจะเราจะมาดูความแตกต่างกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้เป็น เค เอส เอ็ม แปด อย่างเดียวต่อตรงนะครับ เข้า mix แล้วก็เข้าตู้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่าหลังจากไอต่อเจ้า ซี ที วัน แล้วเนี่ย ความไวของมันจะเพิ่มขึ้นมาขนาดไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมอ่า มาต่อกันเลยนะครับ ผมได้ต่อไว้แล้ว อ่า นี่นะครับผม ต่อหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะต่อท้ายไมค์ก็ได้นะครับผม แล้วก็เป็นสายออกไป หรือจะต่อที่มิกเซอร์ก็ได้นะครับผม อันนี้เราสาธิตให้ลองลองกันให้ดูนะครับ คือการต่อท้ายไมค์ อ่า ตามที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับผมมิกเซอร์ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง เรามาปรับแต่งกันที่ตัวนี้ครับผมอ่าที่ตู้ สังเกตนะครับเมื่อกี้ผมจะเร่งไว้ที่เที่ยงตอนที่ยังไม่ใช้ ซี ที วัน นะครับผม ตอนนี้พอใช้ปุ๊บเนี่ยผมเร่งแค่เก้าโมง เก้าโมงเองนะครับเสียงมันก็จะไวขึ้นมาเยอะมากอ่า คุณภาพใช้ตัวนี้ เสียงมันก็จะไวขึ้นมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับทีแรกนะครับ อย่างที่เราได้แจ้งกันมาไว้อ่าเราปรับไว้ที่ตอนเที่ยงตอนที่ยังไม่ได้ต่อเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับตอนนี้ต่ออุปกรณ์แล้วเราปรับขึ้นมาแค่เก้าโมงเท่านั้นเองนะครับผม จะเห็นได้ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยจะเท่ากันกับตอนแรกที่เราไม่ได้ใช้ แต่คือตอนแรกที่เราไม่ได้ใช้อ่ะเราเร่งเที่ยง ตอนนี้เราเร่งแค่เก้าโมง ก็คือตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้มากถึงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า และอุปกรณ์ตัวเนี้ยเวลาต่อเสร็จนะครับลูกค้าอย่าลืมกด phantom นะครับผม ตัวนี้ต้องใช้ phantom เลี้ยงด้วยนะครับถ้าไม่กด phantom เสียงไม่ออกนะครับผม อ่า นี่ผมลองให้ลูกค้าได้ดูนะครับแต่ตามหลักความเป็นจริงอ่ะลูกค้าต้องเร่งที่ตัวนี้เยอะๆนะครับถ้าเป็นตู้ Active แล้วเราค่อยมาคุมดังเบาที่มิกเซอร์นะครับที่ gain อันนี้ผมต่อให้ลูกค้าได้ชมกันเฉยๆอ่านี่นะครับ ต่อใช้งานแบบนี้ก็ได้หรือจะต่อที่ตัวมิกเซอร์ก็ได้นะครับผม สะดวกสบายก็จะเห็นถึงความแตกต่างของมันนะครับผม อ่า สำหรับ อี พี นี้นะครับผม ก็คงต้องขอจบกันไปเท่านี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผม ที่อยากจะชมสินค้าก็เข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์นะครับ หรือว่าติดตามย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube สาธิตสุราษฎร์นะครับ ก่อนจะไปนะครับผมเช่นเคย วันนี้อ่าไมค์ที่ใช้อัดนะครับผม Audio Technica นะครับ เอ ที อาร์ สองพันห้า ยู เอส บี นะครับผมอ่าตัวเดิมใช้อัดอยู่ทุกวันนะครับทุกคลิปอ่า อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราย้อนหลังได้ที่ช่องสาธิตสุราษฎร์ Channel นะครับผม กดติดตามกดถูกใจแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ